วันจันทร์ที่ 6 ตุลาคม 2568 เวลา 17 นาฬิกา 30 นาที เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด นำโดยนายบรรจง โฆษิตจิรนันท์ นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาล ประธานสภาเทศบาล รองประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหาร ผู้บริหารสถานศึกษา หัวหน้าฝ่าย หัวหน้างาน และพนักงานในสังกัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมงานประเพณีออกพรรษา รำวงหรรษาออกพรรษา กวนข้าวทิพย์ ประจำปี 2568 โดยมีนายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีเปิดงาน ซึ่งมีนายอนุรักษ์ จุรีมาศ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ด เขต 1 หัวหน้าส่วนราชการ และประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ดเข้าร่วมงานในครั้งนี้ ณ ลานสาเกตนคร สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ ร้อยเอ็ด
เราเคียงคู่ ดอกไม้รวมต้น แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจ ใส่บาตรร่วมขัน อันนี้เราสอง เราสองต้องโศกสัน โอสิกรรมเถิดนา แล้วที่พลั้งไป บุญมีพบกับชาติใหม่ อย่าได้ อย่าได้อาวรณ์ ตามรอจนรัก